สวัสดีค่ะ แพรรี่เอง วันนี้เราจะมาเสนอหนังสือในแอป Map ที่แพรทำเองนะคะ ก็คือชื่อหนังสือก็คือสตีฟ จ็อบส์นะคะ ดัดแปลงชีวิตจากสตีฟ จ็อบส์ค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือเวลาแพรเครียด เวลาแพรหนักใจ เวลามันเกี่ยวกับเรื่องความเครียดซึมเศร้าอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีครั้งหนึ่งที่ว่าทำให้แพรเนี่ยดาวลงเยอะมาก แต่ว่าถ้าเรามีสติเนี่ย มันก็ทำให้เรามีแสงสว่างนะคะทุกคน แล้วก็หลังจากเนี่ยที่แพรจะคุยตอนนี้นะคะ ก็คือชีวิตของสตีฟ จ็อบส์เนี่ย มันมีความรู้สึกว่าคำสอนของเขาอะดีมากค่ะ คำสอนของเขาคือสิ่งที่ว่าทำให้เราเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันได้ตลอด และเราก็จะรู้สึกว่าเรามีคุณค่าในชีวิตเหมือนกันนะคะ อ่ะ ลองมาฟังดูนะคะทุกคน อ่า มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน ข้อที่หนึ่งของสตีฟ จ็อบส์นะคะ ก็คือจงเชื่อในบางสิ่ง สิ่งที่คุณสตีฟ จ็อบส์กล่าวว่า คุณจำเป็นต้องมีความเชื่อในบางสิ่ง ความกล้า โชคชะตา สิ่งที่ชื่นชอบ ชีวิตเวรกรรมอะไรก็ได้ เพราะเมื่อคุณเชื่อ คุณจะสามารถเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ และมีความมั่นใจที่จะทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ ก็สิ่งที่แพรนำมาดัดแปลงนะคะ ก็คือว่า แพรต้องเชื่อมั่นในตัวเอง คือสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย ทำได้ดีและทำได้ ทำตามสิ่งที่หัวใจความคิดของเราที่อยากทำ โดยไม่ต้องระแวงอะไร เพราะเชื่อมั่นว่าสิ่งที่แพรทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีและเชื่อถือได้ อยากสำเร็จเหมือนสตีฟ จ็อบส์นะคะ การทำความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ง่ายเลย กว่าเราจะถึงเส้นชัยเนี่ย มันต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านประสบการณ์ จริงๆการปฏิบัติเนี่ยดีกว่าทฤษฎีนะทุกคน ในความคิดแพรนะ เพราะถ้าเราลงมือทำเนี่ยผิดบ้าง ถูกบ้าง แต่มันก็ประสบการณ์สอนให้เรารู้จักการเป็นอยู่หรือทำยังไง เหมือนคุณสตีฟ จ็อบส์ที่เขาพยายามทำงานที่ตัวเองรัก อย่างสุดความสามารถ จนเขาเป็นฮีโร่ให้กับทุกคนและเป็นบุคคลตัวอย่างที่น่านับถือค่ะ และความสำคัญของการทำให้สำเร็จคือ หนึ่ง การทำอย่างใจเย็น อย่าสุดโต่งเกินไปและไม่หย่อนเกินไป คุณควรทำอย่างมีสติ ใช้ปัญญาความสามารถออกมาให้ดีที่สุด ยุติการหงุดหงิดก่อนนะคะ ในเวลาการทำงานที่ชอบ ถ้าเรามีอาการหงุดหงิดอะไรสักอย่าง เราต้องรีบหาวิธีทำให้ตัวเองผ่อนคลาย เช่น การฟังเพลง ฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือ และก็แล้วแต่วิธีของคนแต่ละคนนะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ ก่อนจะทำงานควรวางแผนก่อนทำ เพราะถ้าเรามัวคิดว่าอยากทำแล้วทำเลย โดยไม่วางแผนก่อน มันอาจจะล่มได้นะคะทุกคน เพราะเราไม่ได้วาดแปลงหรือว่าทำแผนที่สำหรับอะไรสักอย่าง การวางแผนอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ล่มได้ เพราะว่าเราไม่มีแผนการ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ เมื่อเจออุปสรรค อย่าคิดมาก ให้คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนทำงาน หรือคนทั่วๆไป เพราะการไปสู่เส้นชัยนั้นต้องผ่านทุกอย่างมาหมด ไม่มีใครที่ทำแป๊บเดียวแล้วสำเร็จเลยค่ะทุกคน แล้วข้อที่สี่นะคะ เปลี่ยนวิธีการทำงานให้ทันสมัย และตามยุคให้ทัน สังคมนี้ให้ทัน เพราะยุคสมัยเนี้ยมันผ่านไปเร็วมากค่ะ เราควรพิจารณาและศึกษาดูว่าโลกภายนอกตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง อย่ามัวแต่เอาความคิดตัวเองเป็นหลัก เราต้องให้คิดถึงสิ่งต่างๆรอบข้างว่าตอนนี้มันเปลี่ยนอะไรไปบ้าง แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราจะไม่หัวโบราณนะทุกคน <laughs> ก็คือแบบว่าเราก็จะแบบได้ปรับตัวกับสิ่งรอบข้างอะไรแบบนี้ได้นะคะ ข้อที่ห้านะคะก็คือพิจารณาความสำเร็จของงานเป็นหลัก รองลงมาก็คือเพื่อนร่วมงาน ฟังความคิดของเพื่อนร่วมงานด้วย เพราะถ้างานจะเสร็จสมบูรณ์ ต้องเข้าใจคนรอบข้างหรือทีมเพื่อนร่วมงานที่เป็นทีม อย่าฟังตัวเองแต่ฝ่ายเดียว เราควรจะฟังฝ่ายเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆคิด แล้วก็เราจะหลอมรวมเป็นหนึ่งกันได้ค่ะ ข้อที่หกนะคะ ให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานค่ะ คือถ้าเราไม่มีเพื่อนร่วมงานหรือทีมเราเนี่ย งานมันก็ไม่สำเร็จสมบูรณ์ได้นะคะ ถ้าเราต่างคน ต่างที่จะขัดแย้ง ต่างที่จะไม่ให้กำลังใจ มันก็ไม่ดี มันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเราต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เราก็จะได้ทั้งกัลยาณมิตรและงานที่ดี แล้วสำเร็จไปพร้อมกันค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ รับฟังปัญหาของงานจากลูกค้า เพราะลูกค้าคือความสำเร็จค่ะ อย่าเอาแต่คำชมไม่ฟังคำติ มันก็จะไม่ดีอย่างสมบูรณ์แบบ ให้เรานะคะรับฟังคำติอย่างเข้าใจ และไม่ท้อต่องานว่าทำงาน ทำไมงานของเราเนี่ยต้องมีคำติแบบนั้นผิดนะคะ ไม่ให้คิดว่าคำติเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่โหดร้าย เพียงแค่แก้ปัญหาง่ายๆ เขาติมาเราก็แก้ไขกลับ คำติคำชมเนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคมค่ะทุกคน คำชมก็ไปอย่างหนึ่ง คำติก็ไปอย่างหนึ่ง แต่สำหรับแพรเนี่ยคำติเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ดีในที่นี้ไม่ใช่จะทำให้เราอยู่ในแง่ลบ แต่คำติเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีพลังที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาทุกสิ่งได้ และคำติเนี่ยจะพาคุณไปไกลเลยทีเดียวค่ะ ลองดูนะคะทุกคน และข้อที่แปดนะคะ จงปฏิเสธคำว่าขี้เกียจ เพราะคำว่าขี้เกียจจะนำพาไปสู่ความล้มเหลว ให้เราตั้งมั่นและศรัทธาในสิ่งที่ชอบ พยายามขยันทำงานอย่างดีที่สุด และหมั่นคิดพัฒนาตัวเองแต่ละวัน หรือเขียนไดอารี่ เขียนในกระดาษ เพื่อที่จะนำความคิดวันนี้ว่าตัวเองได้ข้อคิดอะไร หรือข้อดีข้อเสียอะไรแล้วนำมาบันทึกไว้ เผื่อว่าถ้าเราท้อหรือเครียด เราจะได้นำไปอ่าน และมีพลังใจมากขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการหาข้อคิดที่ดีของการทำงานค่ะ งานที่เราทำอาจจะไม่เลิศหรู อาจจะไม่ดูแพงเหมือนบางคน แต่มันก็ไม่วัดกันที่ความหรูหรอกนะคะ มันอยู่ที่ใจและความตั้งมั่นในการทำงาน แค่มีใจที่อยากทำและมีความตั้งมั่น เราก็จะไม่คิดว่าของของของเขาดูแพง แต่ทำไมของเราดูเชย จริงๆแล้วเนื้อหาย่อมสำคัญกว่า ถ้าเขาเห็นเนื้อหาน่าสนใจ มีสาระมากกว่า และลูกเล่นต้องมาทีหลัง ใช้หลักสาระสำคัญก่อนที่จะมาเป็นลูกเล่นนะคะ ข้อคิดที่ดีมีอยู่มากมายนะคะทุกคน อยู่ที่เราเนี่ยจะหามันไหม หรือมองดูเรื่องใกล้ตัวไหม การที่จะหาข้อคิดที่ดีเนี่ยให้กับตัวเอง ข้อคิดดีๆ มันมาจากสมองของเราล้วนๆนะคะ และนำมาทำเป็นงาน มันก็จะเพิ่มข้อดีขึ้นมาอีก เพราะได้แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนร่วมงาน และได้โปรโมทงานของเรา เราจะเห็นข้อดีของมันเอง เช่น เราคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อน ก็เป็นข้อดีอย่าง ของการได้รู้ว่านิสัยของคนคนนั้นน่ะ เป็นยังไง และได้เปลี่ยนทัศนคติไม่ดีของตัวเองไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ ข้อคิดจากคุณสตีฟ จ็อบส์ ดัดแปลงชีวิตจากคุณสตีฟ จ็อบส์นะคะ ใครที่รู้สึกว่าเครียดๆหรือว่า ไม่สบายใจอะไร แนะนำให้อ่านนะคะ ที่แอป แมป ฟรีกระจาย ใน ชื่อก็คือดัดแปลงชีวิตจากสตีฟ จ็อบส์ หรือคุณจะอ่านในที่นี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นมือใหม่ปลออาจจะพูดขัดขัดถูกถูกบ้างนะคะ ก็ขอโทษนะที่นี้ด้วย ขอบพระคุณมากค่ะ